สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็เที่ยวออกจากอุดรประมาณ สามสิบ นาที แล้วเราก็มาหาวัด ผมเคยทำ vlog ที่นี่ <laughs> เคยทำ vlog ที่นี่ปีก่อน แล้วมันขึ้นมาเป็นแบบความจำหนึ่งปีก่อน แล้วเราพูดว่าโอ้ เราก็กลับไปที่นี่เขาน่าจะแบบประกอบเสร็จหรือเปล่า แล้วปีก่อนด้วยผมไม่ได้มีเลนส์กว้างแบบวันนี้ ผมก็พูดว่าโอเคเราก็จะพา tripod ออกกับเลนส์กว้างแล้วถ่ายมุมแบบนี้แหละ แล้วผมคิดว่าตอนเราอยู่นี่เราจะให้ทุกคนดูวัด ดาวก็จะถ่ายแบบวัดให้ทุกคนดู แล้วผมก็จะบอกคนวิธีการถ่ายรูปใช้ tripod ใช้เลนส์กว้างนิดหน่อย โอเคทุกคน ถ้าเราเห็นที่นี่ผมน่าจะต้องใส่รูปขึ้นไป เพราะว่าแสงมันแรง แต่เราก็ต้องใช้ manual mode กับตัวนี้ สิ่งที่หนึ่งที่เราต้องไปก็ต้องเข้าไปในเมนูแล้วปิด ไอ เอส เราไม่อยากเอา ไอ เอส ตอนเราใช้ tripod อ่าแล้วตอนเราปิด ไอ เอส เสร็จ เราก็ปรับ ไอ เอส โอ ตัวน้อยที่สุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพราะว่าเราใช้ tripod เราไม่ต้องห่วง shutter speed ใช่ไหม อ่าแล้วผมก็ใช้ตัวนี้ เอฟ แปด เพราะว่าตอนเราขึ้นไปแบบ เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบหก มันชัดลง เราก็ไม่อยากสูงกว่า เอฟ แปด ที่จริง แล้ว <coughs> สิ่งที่อื่นที่ผมทำก็เป็น เขาก็พูดว่าเราก็ exposure plus หนึ่ง เพราะว่าผมก็อยากเห็นทุกสิ่งชัดดี มันก็สีขาวๆเราก็ต้องใช้ตานิดหน่อยด้วยความแบบ exposure ของเรา เขาน่าจะคิดว่ามันสูงสักหนึ่งชั้น แต่สำหรับตาของผมมันก็ดูดีแหละ ผมก็จัดการรอตอนเรากลับบ้านได้ง่ายกับตัวนี้ ผมก็พอใจมาก สิ่งที่อื่นที่เราต้องเข้าไปก็เป็นในคิว แล้ว timer เราก็ต้องจัดเวลา สอง วินาที แล้วจับมันแบบนี้ แล้วเราไป แล้วมันถ่ายรูปตัวเอง แล้วมันจะไม่มีแบบตอนเราเพราะว่าตอนเราจับชัตเตอร์มันน่าจะเขียบนิดหน่อย แล้วทำให้ภาพไม่ชัด แล้วถ้าเราทำแบบนี้เราก็ใช้ สี่สิบ เมกะพิกเซลหมดเลยจาก กล้อง แล้วเลนส์ความชัดของเลนส์ก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยแบบนี้แหละ แล้วแบบสิ่งอื่นที่เราก็ต้องตั้งใจก็เป็นเราก็ต้องจัดให้ทุกสิ่งตรง ตอนเราใช้ tripod เราก็มีหลายความจัดสิ่งตรงใช่ไหมเราก็มีทางนี้ที่หมุนซ้ายขวาแบบนี้ แล้วเราก็มีตัวนี้ด้วยที่จัด ทุกมุมได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วมันก็จะมีลาย สีเขียวในกล้องที่เราใช้ได้ แล้วมันจะบอกเราตอนตอนมันตรง โอเค ตรงแล้วใช่ไหม เขาพูดว่าตัวนี้ก็ตรงแล้ว โอเค แต่ ถ้าผมดูอ๋อน่าจะต้องขยับนิดหน่อยทางนี้ โอเคขยับเสร็จ พอใจมาก exposure เปลี่ยนเพราะว่าพระอาทิตย์มันก็เปลี่ยนทางใช่ไหม ตอนนี้ผมคิดว่ามันเกินนิดหน่อย ผมก็จะตั้งมันลง สองร้อยห้าสิบ แหละ แล้วถ่าย หนึ่ง สอง ถ่ายไปเลย โอเค โอเคทุกคน มันไม่ยากหรอกวิธีการถ่ายรูปแบบนี้กับ tripod แต่สิ่งที่เราก็ต้องจำก็เป็นถ้าเรามี ไอ เอส ในกล้อง ที่เป็นกันสั่นเขาพูดว่าคำไทย ก็ต้องปิดมันก่อน เพราะว่ามันจะตีกันกับกับกล้อง แล้วเราอยาก
ตีกันแบบไหนอ่ะ
เพราะว่า แบบ ตอนเราใช้ค่าทางกล้องใช่ไหมมันนิ่ง แต่ ไอ เอส ก็จะอยากแบบขยับ แต่มันไม่ต้องขยับเพราะว่ามันนิ่งแล้ว อ่าเราก็ปิด ไอ เอส แล้วมันเราไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลย สิ่งที่สองก็เป็นเราก็ต้องเปิดตัวนี้สองวินาที แล้วเราก็จัด setting ตัวไหนก็ได้ แต่เราก็ไม่ต้องห่วงที่จริง ถ้าผมอยากแบบสมมติว่ามันก็กำลังมืดกว่านี้ ผมก็ใช้ลงไปแบบแบบแบบตัวไหนก็ได้ เพราะว่ามันอยู่ใน tripod เราไม่ต้องห่วงแบบ shutter speed หรืออะไร เพราะว่าวัดจะไม่ขยับ พระก็จะไม่ขยับแบบแบบคน แต่ถ้าเราถ่ายแบบดอกไม้หรืออะไร เราก็ต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าตอนแบบ ลมมามันก็จะทำให้ ให้ดอกไม้หรือหรือใบไม้ขยับ ถ้าเราถ่ายแบบวิวที่มีดอกไม้หรือต้นไม้ เราไม่อยากลงเยอะกว่าแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แหละ หรือมันก็จะเห็นความขยับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องจำน้อยมาก ง่ายมากอ่าแล้วสิ่งอื่นที่เราก็ต้องคิดดูดีด้วยก็เป็นตอนเราใช้ซื้อ tripod เราก็ต้องซื้อตัวที่แบบพอสำหรับน้ำหนักกล้อง ผมก็เห็นหลายครั้งคนเขาก็ไม่อยากใช้เงินกับอ่า tripod ก็ไปซื้อตัวถูกแล้วเขาก็ใส่กล้องข้างบนที่มีเลนส์ซูมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทีแรกก็เป็นอะไร เขาก็ใส่มันแล้วมันโอ้หนักเกินข้างหน้าแล้วตก นี่ก็เป็นเหตุผลอื่นด้วยตอนเราใช้ tripod สองขาข้างหลังก็เป็นแบบนี้ แล้วหนึ่งขาข้างหน้าก็เป็นตัวที่ใช้น้ำหนักของเลนส์ แล้วมันก็จะโอเคแบบนี้แหละ แต่ถ้ามีเงินทุกคนซื้อแบบผมแหละ Gitzo Gitzo ก็เป็นตัวหนึ่งในโลก ถ้าซื้อแบบนี้ไม่ต้องคิดอื่น ผมซื้อตัวนี้ในญี่ปุ่น สองพันสิบเจ็ด ก็อะไรแปดปีก่อนแหละ แล้ว ไม่ต้องคิดอื่นใช้หมดชีวิตได้เลย ต้องซื้ออื่นถ้าเราต้องแบบ ถ้าสมมติว่าผมก็ไปซื้อ อาร์ ห้า สี่ ที่น้ำหนักเกินแล้วน่าจะต้องซื้อตัวใหญ่กว่า แต่ถ้าผมใช้ mirrorless แบบนี้ มันก็ใช้กับทุกตัวได้ ผมก็ซื้อสำหรับอ่า Sony เอ เจ็ด อ่าแต่ตอนผมเปลี่ยนไปเป็น Fuji ก็ใช้กับ Fuji ไม่มีปัญหาเลย ก็เป็นแบบนี้นะ โอเค ทุกคนเราก็จะไปหามุมใหม่แล้ว เพราะว่าเราถ่ายมุมที่นี่จากไกล อ่าแล้วเราใช่ใช่เราได้มุมจากข้างนอกด้วย
ได้แล้วใช่ไหม
เราก็จะเดินสักหนึ่งรอบ แล้วเราก็จะหามุมใหม่ โอเค ทุกคนปิดปิดกล้องเพราะว่ามันเริ่ม เริ่มร้อนแล้ว เราไม่อยากให้กล้องทำงานเยอะเกินเดี๋ยวมันจะมีปัญหา โอเคไปไปกัน น่าจะสบายสุดแล้ว ถ้าเราอยากลองเราก็ลองตัวนี้ ได้ แล้วถ้ามันแสงเกินเราก็จัดมันได้แล้วตัวนี้ด้วย จัดมันในคอมได้ โอเค เราก็ไปกัน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็เล่นกับมุมมุมอื่น แล้วก็มีมุมปกติใช่ไหมแล้ว เราก็เล่นกับมุม ผมก็จะมีพระที่นี่ที่ตรงทางขวา แล้วจะมีวัด ทางซ้าย แล้วให้มันดูแบบแบบ ไม่ปกติและสิ่งที่เราน่าจะไม่ได้เห็นเยอะเยอะแยะ โอเค ผมก็จะเล่นกับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ด้วย ดูมันเป็นยังไงบ้าง แล้วที่จริงมุมแบบนี้ก็ดีถ้าเราทำแบบหน้าปกหรือออกแบบ เพราะว่าเราก็จะเห็นพระชัดๆ แล้วเราก็จะเห็นเบอร์สิ่งข้างหลังเบอร์เบอร์ แล้วถ้าเราอยากแบบใส่ข้อมูลแบบความเขียนเราก็ใช้ได้ แต่แบบผมพูดชอบหน้าปกหรือแบบออกแบบมันก็ดี เพราะว่าเราก็ใช้ที่เบอร์เบอร์แบบใส่ความเขียนได้ แล้วคนเขาก็ยังรู้มันเป็นวัด มันเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหญ่ มันเบลอแต่มันก็ยังรู้มันเป็นวัด แต่เพราะว่ามันเบลอเราก็ใส่ความเขียนได้แล้ว มันจะไม่ดึงตาออกจากความเขียนละ โอเค ไปกัน ทางโน้นนะ ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย มันมุมไม่ดี แล้วกล้องมันก็ร้อนด้วย ผมคิดว่าเราก็จะเข้าไปในโน้นที่มีดอกไม้แล้วต้นไม้ แล้วมันน่าจะมี แบบสิ่งอื่นถ่ายด้วย ผมเห็นพระเล็กๆ มาไปกัน กลับมาตอนนี้ตอนแบบอ่ามันเย็นลงแล้ว มันก็ยังไม่ถ่ายเสร็จแต่เราก็พอใจกับถ่ายรูปตัวนี้ละ เราก็จะไปที่โน่นแล้วมันก็มีสิ่งอื่นแต่ผมคิดว่าดาวก็จะไปห้องน้ำแล้วผมก็จะไปดื่มน้ำ ว้าวเขาก็มีสิ่งใหม่ที่โน่นด้วยดาว มีพระใหม่ที่โน่น มาเราก็ไปหาพระใหม่ก่อนแล้วเราก็กลับมานี่ได้ รู้สึกแปลกที่เราไม่มีคนอื่น แบบผมพูดตอนเรามีมุมปกติเราก็เล่นกับมุมอื่นได้ อย่าลืมด้วยถ้าเราใช้เลนส์กว้างแบบนี้เราก็ยังตัดเข้าไปในคอมนิดหน่อยถ้าเราอยากครบ เรากำลังถ่ายอะไร
ใช่เธอ
เห็นผมจริงหรือเปล่า
เห็นสิ
ไม่ก็กว้างจัง ไป เออ มันก็เป็นแบบลายลายพระ ประมาณเจ็ดหรือแปดพระใช่ไหม เราคิดยังไงกี่พระที่นี่เยอะกว่าเจ็ดหรือเปล่า ผมคิดว่าเราน่าจะต้องกลับอีกแป๊บเดียวเขาว่าพายุจะเข้าวันนี้ใช่ไหม
อืม
พายุกำลังเข้าทุกคน เราน่าจะต้องเรียบกลับไป กลับไปรถดาวคิดยังไง เราจะเรียบกลับไปรถหรือเปล่า เออลืมปิดตัวนี้ พยายามถ่ายพระตัวนี้ด้วย คิดยังไงกลับไปแล้วไหมดาว มันดูแบบพายุจะกำลังเข้ามา
แต่ข้างบนหัวเราไม่มีเมฆเลยนะ
โอเคทุกคนวันนี้เราน่าจะพร้อมกลับแล้วเพราะว่ามันรู้สึกแบบพายุจะเข้าแบบฝนเกือบจะตก เราก็จะกลับไปที่รถ แล้วกลับบ้านกันแล้วเราก็จะดูรูปออกมายังไงให้ทุกคนดูแหละ แต่แบบผมพูดใช้ขาตั้งกล้องมันมันเรื่องง่ายมากแล้วมันก็เป็นสิ่งที่แบบ น่าสนใจถ้าเราเป็นคนถ่ายรูปมีสักหนึ่งขาตั้งกล้อง ถ้าไม่อยากซื้อตัวแบบแพงมากเกินมันก็ยังมียี่ห้อที่ดีแต่อย่าซื้อตัวถูกตัวถูกแบบซื้อตัวถูกแล้วทำกล้องลมมันไม่มีประโยชน์เลยก็ซื้อตัวที่แบบ กลางทางก็ได้ไม่ต้องเป็นแพงเกินแบบตัวนี้แต่ยังซื้อยี่ห้อดีได้แหละ โอเคทุกคนอ่านี่น่าจะเป็นหมดสำหรับวันนี้ขอถ้าชอบสิ่งแบบนี้ชอบเที่ยววัดชอบแบบถ่ายรูปก็ติดตามเราเพราะว่านี่ก็เป็นชีวิตจริงของเรานี่ก็เป็นงานเรา นี่ก็เป็นสิ่งที่ก็จะเกิดขึ้นเยอะแยะในชีวิตของเราแบบทุกวันที่เราก็ต้องไปทำนี่นอนอ่าแล้วเราก็จะพยายามทำสิ่งอื่นด้วยแบบแต่ก่อนแบบอ่า cinematic นิดหน่อยแต่มันน่าจะ มันน่าจะต้องรอนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราก็ต้องพยายามเยอะกับโอเคไปกันบ๊ายบาย